สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ายายลินมารอเปิดประตูเอาของบางอย่างค่ะ <laughs> ไปจอดทางใดเนาะพี่น้องเอ่ย สภาพอากาศประเทศอังกฤษมื้อนี้จ้ะพี่น้องจ๋า ค่ะ นางสิมานอนนำยายลินพี่น้อง Thank you เอียน ไป นี่ล่ะพี่น้องบ่ตายกะย้อนสองผัวเมียนี่ล่ะค่ะ
รถทิ้งไว้
เออ Are we going now, Ian?
Yeah.
All right then. Thank you so much.
Bye.
นั่งหน้าเลย ให้นั่งหน้า
เอ้าทำไมให้พี่นั่งหน้าล่ะ
เออ นั่งหน้าไปเถอะ
สวัสดีค่ะน้องเล็กสวัสดี
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงน้องเล็กนะคะ
จ้ะ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
<laughs> FC น้องเล็กอยู่ไหน <laughs> ส่งเสียงด้วย เมื่อนี่ น้องสาวสิพาไปฟังพุ่นค่ะพี่น้องค่ะ พุ่นไปฟังโพสมัตค่ะพี่น้อง หันมาทางนี้เล็ก
พาคุณนายไปหาสมทบทุน
ไปซื้อตั๋วเรือลูกละ
ปะ โอเค
นั่นละ ขาดคู่ขาพี่น้องเอ้ยอีกผู้หนึ่งไปอยู่ไซปรัสค่ะพี่น้อง
Out of service โอ้ยแม่คุณ
ด้านนั้นดิไปดูด้านนั้นสิ นั่งนั่งเอ้า ปิดมือตัวนี้มองซื้อตั๋วเรือพี่น้องค่ะ นี่ละมองซื้อตั๋วเรือค่ะพี่น้อง ไปพี่น้องไปขึ้นเรือเฟอร์รี่นำกัน ไม่ทันได้ไงเขายังไม่ลงเลย น้องเล็กละยานว่าท่านขึ้นเรือพี่น้องจ๋า นี่ล่ะค่ะเรือเฟอร์รี่ตัวนี้สิข้ามฝั่งไปเมืองโพสมัต <laughs> สิข้ามฝั่งไปเมืองโพสมัต ถ้าเป็นราคาของคนโตนะคะเท่าไหร่เล็ก4ปอนด์80ใช่ไหม
4 ปอนด์ 60
4ปอนด์60ไปกลับค่ะพี่น้องค่ะ
เอ้ย4 ปอนด์ 30 4 ปอนด์ 30
4 ปอนด์30กับ200กว่าบาทไปกลับค่ะ
160
แล้วก็ถ้าจักรยานก็สิอีกราคาหนึ่งนะคะถ้าเป็นจักรยานหรือว่าถ้าเป็นผู้สูงอายุก็สิขึ้นฟรีเพราะว่าได้สิทธิ ของคนสูงอายุแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็สิมีพนักงาน ขายตั๋วมาหนีบตั๋วให้ Hello, good morning.
Yeah.
Thank you.
อ๋อเอาละ
And then you keep them back, and then you use them as returns. All right, thank you.
Thank you. ขึ้นข้างบนนะ เรือสี่มีสองซันค่ะพี่น้อง Sorry guys สีมีสองซัน
หน้าหรือหลัง
แล้วแต่
รับลมไหม
อันนี้ก็คือบรรยากาศในเรือเนาะค่ะเนาะ
ฝนตกแล้วค่อยเข้ามา ถ่ายวิวสวยอยู่ ข้ามฟาก
เห็นว่าคะเห็น Spinnaker Tower ด้านหลังของยายลินบอค่ะตอนนี้ยายลินยืนอยู่เทิงชั้นสองของเรือเฟอร์รี่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องเที่ยวชมบรรยากาศดีๆ ของ เมืองโพสมัตค่ะพี่น้องทะเลโพสมัตภาคใต้ของประเทศอังกฤษเนาะค่ะเนาะ เอ้ายายลินยืนอยู่หมองนี้ซะมาคืออัน
ไททานิก
ไททานิกแถวบัดนี้ <laughs> ไททานิกพี่น้องจ๊ะ โอ้สวย โอ้ยยายลินกระทั่งยานโทรศัพท์หลุดจากตัวล็อกหลุดลงน้ำพี่น้อง ค่ะ สวยงามเนาะค่ะเนาะมื้อนี้บรรยากาศดีอยู่พี่น้องค่ะบ่ลมปานใด บ่ลมปานใด แดดออกนิดหน่อยพี่น้อง แต่ว่าช่วงบ่ายนี่สิมีฝนตก นี่คืออากาศของประเทศอังกฤษจ้าพี่น้องจ้าเช้าแดด <laughs> บ่ายมาฝนตก เวลาสิออกไปไสมาไสนี่สิตากผ้าทิ้งไว้บ่ได้เด้พี่น้องค่ะ มากับเด็กน้อย <laughs> นางสิมานอนนำมื้อนี้พี่น้องจ้า เสาร์อาทิตย์ลางเทื่อ สามีของเขาสิมีเพื่อนฝรั่งมาหาเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะการที่ สาวๆไทยที่มาได้แฟนฝรั่งอยู่นี่เพิ่นสิให้พื้นที่กันเด้พี่น้องยาม สามีเพิ่นอยากมีหมู่ฝรั่งนำกันเฉพาะผู้ชายจั่งซี้ดื่มหรือว่าเว้าสัพเพเหระส่วนตัวของเขานี่ ผู้เป็นเมียก็สิมาหายายลินซึ่งให้พื้นที่ กับผัวของเขาเนาะค่ะเนาะส่วนอันบรรดาเมียๆนี่ก็สิออกข้างนอก หากินกาแฟ หาอันนั้นอันนี้ตามประสาชีวิตของ <laughs> คนไกลบ้านนะพี่น้องจ๋าโอ้เหลี่ยมตา ใส่กันน่ะแว่นตาเอามายืมใส่ดู ยายลินบ่มีปัญญาซื้อดอกพี่น้องกุชชี่นั่น <laughs> ยืมเขาใส่พี่น้องยืมเขาใส่ ค่ะ แดดก็ฮุบฮุบฮุบโพพี่น้องค่ะ <laughs> ลืมตาแล้วใช่ไหมนั่น
ลืมแล้ว
ลืมแล้ว วันนี้จะไปไหนช้อปปิ้ง
จะข้ามฝั่ง ไปหาสมทบทุน
<laughs> ค่ะ ค่ะ เรือออกจากท่าแล้วพี่น้องจ๋า เรือออกจากท่าแล้วก็สิใช้เวลาประมาณเท่าไหร่15 นาทีเหรอ
จ้า
ถึงไหม
นาทีนั่นแหละ10 นาที
ไม่น่าจะถึงนะ
ประมาณไม่เกิน10 นาที
ค่ะ เรือออกจากท่าข้ามฟาก ด้านหลังของยายลินนั่นสิเป็นฝั่งกอสปอร์ตนะคะ ด้านหลังยายลินสิเป็นฝั่งกอสปอร์ต ซึ่งเฮาสิต้องใช้เรือข้ามฟาก ส่วนกระดงที่พี่น้องเห็นหลายๆอยู่ทางด้านหลังยายลินนั่นก็เป็นมารีนาหม่องจอดเรือ เรือยอดแน่บ่ยอดแน่ค่ะ
ส่วนด้านหลังกล้องก็คือน้องเล็ก
<laughs> ด้านหลังกล้องก็คือน้องเล็ก <laughs> นี่ล่ะค่ะ พี่น้องก็สิเห็นเนาะค่ะเนาะ
พามาดามไปเปิดดูนิด เปิดงาน
ตึกสองตึกนั่นก็สิเป็นฝั่งกอสปอร์ตที่อยู่หน้าทะเล บรรยากาศมื้อนี้แดดบ่ ค่อยร้อนแรงปานใดหรอกค่ะ แดดสิออกอยู่ประมาณ2 ชั่วโมง พี่น้องเห็นบ่ตรงนั้นก็สิเป็นท่าเรือมารีนาหม้องคนห้างต่างมีเพิ่นเอาเรือมาจอดมาฝากมาไว้เนาะค่ะเนาะค่ะ นั่นก็น่านน้ำของ เมืองโพสมัครค่ะ ที่พี่น้องเห็นอยู่นั่นก็สิเป็นเรือใหญ่ ของทหารเรืออังกฤษนะคะ
เรือออกทะเล
เรือออกทะเลของทหารเรืออังกฤษ ส่วน building ที่พี่น้องเห็นตึกหลายๆนั่นก็สิเป็นสถานที่ ทำงานเป็นหม่องทหารเรืออยู่ค่ะ พี่น้องจ๋าค่ะ เดี๋ยวจะมาลาละ ทำไมมันมืดอะมาทางนี้
ก็แดดไง เจอกันใหม่นะคะถึงฝั่งแล้ว
ค่ะ พี่น้องคะจังใดก็ขอบุญขอบคุณหลายหลายที่มาเยี่ยมมาซองมาเบิงเมื่อนี้มาท่องเที่ยวเมืองพอสมัครกับยายลินกับน้องเล็กเนาะค่ะเนาะคลิปนี้สิขออนุญาตบาดคำลาไปแล้วพี่น้องจ้าพอกันไหมนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ฮัลโหลชูชู